เมื่อหมอห้ามผมกินหมู เก้าสิบ วัน ในเมื่อกินหมูไม่ได้นะครับ เราก็เลยจะมาทำเป็นกะเพราไก่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่กะเพราไก่ธรรมดานะ วันนี้นะจะมาทำเป็นกะเพราไก่กรอบนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ แล้วก็จะไปเก็บกะเพราแดงที่เราปลูกเอาไว้ก่อนนะครับ รอบๆบ้านของเรานะ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีอกไก่ครับ พริก กระเทียม แล้วก็ใบกะเพราครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่นอกไก่ให้เป็นครึ่งนึงก่อนนะครับ แล้วก็จะหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้เลยนะ แล้วก็พักไว้ก่อนครับ ต่อไปนะครับ ให้เราเตรียมแป้งทอดกรอบแล้วก็น้ำเย็นจัดนะครับ เอามาใส่โถผสมรวมกันอย่างนี้เลยนะ แล้วก็คนให้แป้งกับน้ำเย็นจัดของเราเข้ากันนะครับ เพื่อที่จะนำไปทอดไก่นะ พอได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปชุบไก่มาทอดได้เลยครับ ส่วนตัวไก่นี่ค่อยๆทอดนะครับ อย่าทอดทีละเยอะๆนะครับ เดี๋ยวตัวไก่มันจะติดกันนะ เดี๋ยวจะไม่กรอบครับ ทอดจนได้สีเหลืองกรอบประมาณนี้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะ เสร็จแล้วก็เอามาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำนะครับ เพื่อที่จะนำไปผัดกะเพราไก่กรอบของเราได้เลยครับ ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อย ใส่พริกกระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไปผัดเลยครับ ผัดให้เขาหอมเลยนะ พอพริกกับกระเทียมของเราเริ่มหอมแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ใส่ซอสฝาเขียวครับ ซอสหอยนางรม น้ำปลา ผงวิเศษครับ น้ำตาล แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ไก่ของเราลงไปนะ พอเราผัดเครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันแล้วนะครับ ให้ใส่ไก่กรอบที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกรอบนึงนะ ขั้นตอนนี้แบบหอมไปสามบ้านแปดบ้านเลย พอทุกอย่างเริ่มเข้ากันแล้วนะครับ ก็ให้เราปิดแก๊สเลยนะครับ แล้วก็ใส่ใบกะเพราป่าของเราลงไปเลยนะ แล้วเราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนึงนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กะเพราไก่กรอบของเราครับ แล้วเราก็ตักใส่จานเพื่อเตรียมเสิร์ฟได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าเย็นนี้นะครับ ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรทานนะครับ แนะนำเมนูนี้เลยครับ กะเพราไก่กรอบครับ รับรองว่าข้าวสวยที่บ้านนี่หมดหม้อแน่นอนครับ